จ้าพ่อ สาธุเด้อขอให้พ่อพ่อแม่ F C ทุกคนร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้าได้โชคนำอีหลาหลายๆคนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผมมีทางสีบัวไข่ด้วยครับพี่น้องครับ ล่วงแล้วล่วงแล้ว เอาเอาสองตัวล่างก็ลูกเอาสองตัวล่างก่อน ตัวล่าง
ได้แล้ว
จากหลายเรื่องหลายราวหลายเหตุการณ์นะครับ มื้อนี้ก็ได้จำลองศาลแม่ฮันนี่มาไว้อยู่เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสุขุสุขคนนะครับ สวัสดี F C คนมักหมอลำคนเบิงหมอลำรวมไปถึง F C อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เขามาชมเขามาติดตามเขามาเบิงในคลิปนี้นะครับ ก่อนสิไปเบิงก่อนสิไปฟังนะครับ พี่น้องครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตฝากช่องคนมักหมอลำนะครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook หรือ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ติดตามที่ทำคอนเทนต์นำเสนอสิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่มือแรกจนถึงมือนี้นะครับ ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องครับ เอาพี่น้องไปเข้าประเด็นกันครับ พี่น้องครับ รวบรวมบรรยากาศหลังเวทีและหน้าเวทีนะครับ กับสตอรี่อุ๋งอิ๋ง อี พี สองเนาะพี่น้องเนาะ เออ อี พี นี้แตกต่างจาก อี พี แรกเป็นจังใดพี่น้อง หลายผู้หลายคนได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดพี่น้องครับ หลายคนบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขออนุญาตทั้งด้านต้นฉบับทั้งด้านเจ้าของวงเจ้าขององค์กรนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้นำคลิปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นบางส่วนนะครับบ่ว่าสิเป็น คลิปจากช่องโมมีคำคูณหรือคลิปจากช่องเซียนนท์นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของต้นฉบับนะครับ ได้นำมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาพูดถึงประเด็นชัดๆนะครับว่า อี พี หนึ่งมันเป็นมาจังใดพี่น้องนะครับ แล้ว อี พี สองนะครับต่อเนื่องจาก อี พี หนึ่งนะครับ มีทั้งความสนุกความม่วน โศกเศร้าเข้าน้ำตาก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้นะครับ อี พี สองนะครับยังเหลือเวลาอีกสองมื้อเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดนะครับยังบ่ได้เข้าไปติดตามยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งแนะนำครับกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะพี่น้องนะ ทักไปนะครับ ไปเบิ่งไปสนับสนุนเพิ่นนะครับ หลังจากที่เพิ่นเจออุปสรรคนะครับ ปัญหาภัยพิบัติทางด้านธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นนะครับเฮาสามารถสิสนับสนุนนะครับ สนับสนุนเบื้องหลังทีมหลังบ้าน โดยการ นะครับ เข้าไปติดตามในกลุ่มเนาะในกลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดเข้าสนับสนุนซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งได้พี่น้องนี่เป็นการสนับสนุนอีกทางหนึ่งครับได้ทั้งความสุขในการเบิ่งอุ๋งอิ๋งนะครับสตอรี่อุ๋งอิ๋ง อี พี สองนะครับความม่วนความซื่นความสนุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวมถึงนะครับได้การซอยเพิ่นส่งเสริมองค์กรนะครับให้ดียิ่งขึ้นให้ปรับปรุงเพื่อสุขภาพจิตสุขภาพกายของทุกคนในองค์กรเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นองค์กรใหญ่เราต้องสนับสนุนต้นหลักต้นใหญ่ซะก่อนนะครับถ้าบ่มีต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่รากแก้วตายแล้วนะครับกิ่งก้านสาขาต่อไปมันก็สิตายเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการรักษามาตรฐานขององค์กรการช่วยสนับสนุนองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยากให้พี่ให้น้องนะครับสนับสนุนเพิ่นต่อๆไปนะครับถ้าบ่มีองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่มีอีหลาอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้ที่เฮ็ดให้เฮาฮักเฮ็ดให้เฮาติดตามเฮ็ดให้เฮากลับมาเบิ่งหมอลำแบบนี้แม่นบ่พี่น้องเนาะอืม อี พี นี้เป็นจังไดนะหรือพี่น้องผมขออนุญาตได้นำช่วงนะครับเอาซะว่าช่วงนะครับยกศาลแม่ฮันนี่มาไว้เทิงเวทีสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งล้วงไหนะครับซึ่งจำลองจากการล้วงไหแต่มาอยู่บนเวทีเป็นการล้วงหม้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะได้เลขตัวใดหลายผู้หลายคนอยากเห็นแห้งๆนะครับอยากฮู้อยากเห็นว่าอุ๋งอิ๋งล้วงไหนะครับได้เลขตัวใดเนาะพะนะเอออยากเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็อยากฮู้อยากเห็นเพื่อสิเอาไปเสี่ยงดวงเนาะหลายคนดวงยังบ่ถึงก็ยังบ่ทันได้เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮาสาธุอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งให้ถึกรางวัลที่หนึ่งให้ถึกเลขถึกเบอร์แต่เจ้าของบ่ได้ปฏิบัติตัวดีนะครับบ่ได้ถือศีลถือธรรมมันก็บ่ได้พี่น้องมันยังบ่ฮอดยามฮอดดวงของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยากได้นะครับอยากมีผมแนะนำนะครับถือศีลห้านะครับเป็นคนดีนะครับเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าปาฏิหาริย์สิเกิดกับทุกคนนะครับที่เบิ่งที่ดูเอาพี่น้องผมบ่เว้าหยังหลายละไปเบิ่งบรรยากาศไปแย่งนำกันครับว่าหน้าเวทีมีความตื่นเต้นส่ำใดและหลังเวทีก่อนสิขึ้นเวทีมีความสนุกความสุขความม่วนส่ำใดพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
หาชุดบ่ทัน หน้ากระแต่งบ่ทัน
อันนี้ผู้ใดเนี่ยจำว่าได้ดีได้นี่ ต้นน้ำมานี่ มานะ
จับน้องลูกเนาะพอได้บอก FC อยู่ในวันที่หลายสิล่วงไหนเพื่อให้โชคให้ลาภเพิ่นงวดนี้นี่ล่ะ จับมันก็พอกับสิไลสดทั้งยูทูบไปพี่น้องเบิ่งทั่วโลกสมัยบัดเนี่ย
จับ
จับลูกจับลูก
สาธุให้ชิวๆเด้อ
จ้าพ่อ สาธุเด้อขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้าได้โชคนำหลาหลายๆคนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผมมีข้าสีบัวไข่ด้วยครับพี่น้องครับ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอาเอาสองตัวล่างก็ลูกเอาสองตัวล่างก่อน
ตัวละ
ได้แล้ว
หก หกคือเก้า
เก้าแม่มาเก้าของเก้า
โอ้ย โอ้ย เก้า
เก้าแปดพนะพี่น้อง
เก้าแปดเก้าแปดเขียนเอาเด้อ
อย่าบอกแห้งแต่ว่าสีอันก้อนอย่าบอกแห้ง เก้าแปดเอาสามตัวลูกสามตัวบนลูกสามตัวบน
สามตัวบน
มาแล้ว หมายเลขเจ็ด คือแล้วคือแล้ว เก่งๆเลยลูกสาม แปด เก้า
เจ็ดแปดเก้าเลี้ยงเลย ไปซื้อมันสิ มันเสียอันก่อนไปซื้อเนี่ย